เครือข่ายปณิธานจังหวัดอ่างทอง จัดเปิดการฝึกอบรมการถอดบทเรียน สาม ปี การส่งเสริมคุณภาพความเข้มแข็งประชาธิปไตยชุมชนในจังหวัดอ่างทอง วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายวิศวะ ศศิสมิต ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้เป็นประธานเปิดการถอดบทเรียน สาม ปี การส่งเสริมความเข้มแข็งประชาธิปไตยชุมชนจังหวัดอ่างทอง ณ หอประชุมอำเภอเมืองอ่างทอง ด้วยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาความเข้มแข็ง การพัฒนาการเมืองภาคพลเมืองตามระบอบประชาธิปไตย โดยการจัดตั้งสภาพัฒนาการเมืองขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อพัฒนาการเมืองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง เพื่อส่งเสริมการพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรม ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและเจ้าหน้าที่ของรัฐ สาม เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีความเข้มแข็งในทางการเมือง นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมา สภาพัฒนาการเมืองได้ส่งเสริมกิจกรรมความเข้มแข็งภาคประชาชน ผ่านเครือข่ายสืบสานปณิธานอ่างทอง และสภาองค์กรชุมชนจังหวัดอ่างทอง มีความต่อเนื่องเป็นเวลา สาม ปีมาแล้วนั้น เพื่อเป็นการสร้างการเรียนรู้บทเรียนที่ผ่านมา แบบมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย โดยมีกิจกรรมคือ การเปิดเวทีเสวนาแสวงหาสันติ ยุติความขัดแย้งและความรุนแรง เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ห้องประชุม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี ศาลากลางจังหวัดอ่างทอง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้สนับสนุนการดำเนินการพัฒนาความเข้มแข็งที่ต้นแบบระดับจังหวัด และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขยายผลสร้างความเข้มแข็งที่ต้นแบบระดับอำเภอ เจ็ด อำเภอ และตำบลนำร่อง สิบเอ็ด ตำบล รวม หนึ่งร้อยสิบห้า หมู่บ้าน สร้างกลไกการบริหารทรัพยากรอย่างเป็นธรรม ส่งเสริมเครือข่ายสื่อจัดตั้งศูนย์เผยแพร่และประชาสัมพันธ์ พัฒนาการมีส่วนร่วมทางด้านการศึกษา และจัดเวทีเจรจาอย่างสันติวิธี เพื่อความสมานฉันท์ของชุมชนและสังคม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดำเนินกิจกรรมตามประเด็นยุทธศาสตร์ที่ หก ด้านการกระจายอำนาจและสร้างความเป็นธรรม ในการบริหารทรัพยากรในการส่งเสริมความเข้มแข็งพื้นที่เดิม สี่ ตำบล และพื้นที่ขยาย เจ็ด ตำบล โดยเน้นกิจกรรมการสร้างกระบวนการเรียนรู้ วิเคราะห์ปัญหา สังคม เศรษฐกิจ ทรัพยากร และการปกครอง การจัดทำแผนและผลักดันแผนสู่การปฏิบัติ การแก้ไขปัญหาทรัพยากรและประชาธิปไตย